สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรก็คือ ท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมังกร หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือน มีนาคม สองห้าหกห้า นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่ง ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆสามดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลขสองได้แก่เลขสี่ครับดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยจะย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่สองและย้ายต่อจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบแปด ดาวอาทิตย์ครับเลขหนึ่งจะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนในวันที่สิบห้าและสุดท้ายครับเลขแปดพระราหูจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในวันที่สามสิบมีนาคมส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ภาพรวมการงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนไปในทางที่ดีครับดีกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับทุกอย่างเนี่ยจะเริ่มขยับไปในทางที่ดีขึ้นโปรเจกต์โครงการต่างๆก็จะมีความคืบหน้ามากขึ้นแผนธุรกิจต่างๆที่วางเอาไว้นะครับเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้นและก็แน่นอนครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ขยับดีขึ้นก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากความเหน็ดเหนื่อยต้องแลกมาด้วยความอดทนทุ่มเทเอาจริงเอาจังเท่านั้นนะครับนะแต่สำหรับท่านใดที่ตอนนี้บอกว่าเหนื่อยมากเลยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งมากเลยนะอยากจะออกจากงานแล้วอยากจะเปลี่ยนงานแล้วก็ต้องใจเย็นๆนะครับต้องใจเย็นๆเพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวต่อไปเนี่ย การงานก็จะขยับดีขึ้นแล้วนะครับนะคือเดือนต่อไปเนี่ยเดือนถัดๆไปเนี่ยก็จะดีขึ้นนะเดือนเมษาก็ดีขึ้นครับพฤษภาก็ดีขึ้นในช่วงนี้นะนะครับเพราะนั้นก็อดทนไปนิดนึงแต่ถ้าบอกไม่ไหวจริงๆอ่ะไม่ไหวละฉันต้องออกแน่ๆนะไม่ไหวจริงๆก็ ก็ออกได้นะครับก็ออกได้ก็มีเกณฑ์อ่ะอย่าว่าออกได้ไหมก็คือมีเกณฑ์มีเกณฑ์ชาวราศีมังกรชาวราศีมังกรก็ยังมีเกณฑ์นะครับได้งานนะครับในช่วงเดือนหน้านะครับเดือนหน้านี้ก็มีเกณฑ์ได้งานเดือนหน้าเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมก็มีเกณฑ์ได้งานอยู่ครับ ส่วนทางด้านการเงินนะการเงินภาพรวมนะภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นครับมีรายรับรายได้ เข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือแล้วก็มีเข้ามามากด้วยเช่นกันนะครับสำหรับเรื่องของโชคลาภนะครับเดือนนี้เนี่ย ชาวราศีมังกรก็ยังคงมีเกณฑ์มีโชคมีลาภอยู่นะครับรวมไปถึงก็มีเกณฑ์ได้บ้านได้รถได้อสังหาริมทรัพย์เพิ่มด้วยนะครับแต่ถ้าหากท่านใดนะครับอยากจะเสี่ยงโชคในการซื้อลอตเตอรี่ก็แนะนำนะก็เลือกซื้ออายุหรือวันเกิดของตัวเองเนี่ยแหละครับนะเป็นหลักเลยนะหรือคนในครอบครัวหรือจะเป็นเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถก็ได้ครับกลุ่มนี้เนี่ยก็ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะ ได้โชคได้ลาภจากเลขกลุ่มนี้แหละครับนะถ้าถ้าไปซื้อลอตเตอรี่เนาะก็แนะนำก็ซื้อพอหอมปากหอมคอครับนะใบสองใบก็พอนะครับเผื่อมีโชคมีบุญนะครับนะเป็นช่วงจังหวะดวงของเราดีก็มีโอกาสที่จะได้โชคนะครับแต่ถ้าว่าด้วยตามดาวแล้วเนี่ยก็มีเกณฑ์อยู่ก็ถือว่ามีเกณฑ์นะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้นะครับมีสองเรื่องที่ต้องเตือนกันนะครับก็คือ นะครับหนึ่งปัญหาข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับงานทางด้านเอกสารข้อตกลงข้อสัญญาข้อกฎหมายหรือการถูกหลอกถูกโกงก็ได้เพราะนั้นในเดือนนี้ต้องตรวจสอบดูแลให้ดีครับในเรื่องพวกนี้นะเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของสุขภาพครับการเจ็บป่วยกระทันหันอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือโรคเก่ากำเริบก็ได้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับเพราะนั้นในเดือนนี้นะครับชาวราศีมังกรก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีครับนะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะครับปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากเลยหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ส่วนโฉลกโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับวันที่ดีได้แก่วันที่แปดถึงสิบ แปดถึงสิบ แล้วก็ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ส่วนทิศที่ดีนะครับก็ได้แก่ทิศใต้ ทิศตะวันออก และก็ตะวันออกเฉียงเหนือสามทิศนะครับทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันออกเฉียงเหนือส่วนบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ตัวเราเองนะครับตัวชาวราศีมังกรเองนะรวมไปถึงผู้สูงอายุหรือผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้าก็ได้นะครับกลุ่มนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้ด้วยเช่นกัน ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นนะครับนะ แต่ก็ ถึงแม้จะดีขึ้นแต่ก็อาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจกันได้บ้างนะครับนะพอหอมปากหอมคอนะครับแต่โดยโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดีขึ้นนะครับรักกันดีมีความสุขครับนะในเดือนนี้ ส่วนคนโสดนะคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักจะเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกันมาก่อนนะครับอาจจะเป็นคนอาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าแฟนเก่าก็ได้ครับที่หวนกลับมาคบกันใหม่ ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรประจำเดือนมีนาคมสองห้าหกห้านี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ